นะครับ เดี๋ยวเพื่อพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดน ครูชัยจะให้สักเพลงนะครับ ยอดชู เจ้าจะรู้หรือเปล่า พี่เหงาตรอมตรมคมคืนหรือไทย กอดแต่ปืนนี้แทน อยู่ชายแดนแสนไกล เหงาใจ คิดไปต่างๆนานา ยอดฝัน เจ้าอย่าพันแปรเปลี่ยน มันเขียนจอมอเร็วรีบส่งมา อย่าทำเฉยชิงชัง อยู่แนวหลังเรื่องรา สัญญา ให้ไว้จงจดใจจำ สัญญา ที่ว่าจะคอย อย่าใจน้อยแช่เชือน หลงเพลินตามเพื่อน จะเปื้อนรอยช้ำอย่าลืมกันนักแฟน หนุ่มชายแดนหน้าดำ มาทำหน้าที่เพื่อไทย ยอดชู เจ้าจะรู้ไหมนั้น พี่ฝัน ดมดอมหอมเจ้าน้ำใจ หลับภาวะอาวรณ์ กอดแต่คอนไม้ใหญ่ เหงาใจ คิดไปเศร้าอยู่ชายแดน